OK Ranger ตอนระวังไฟช็อตนะ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย ฮ่า เย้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  แบบนี้สิไม่เสียแรงที่เชียร์มาตลอด
เย่เย่เย่อะไรกัน นี่เดินไปเดินมาขวางหน้าร้านตั้งแต่เช้า
ฮะ
จนไม่มีคนเข้าร้านแล้วเนี่ย
เอ้ย ขอโทษครับ
ชึบ เรียบร้อย เข้าไปได้แล้วอะชึบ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 ประตูรหัสเหรอ ต้องเจออันนี้ที่เจ้านายให้มา ไหนลองสิ เอ๊ะ ได้ผล <laughs> เจ้านายครับ ถึงแล้วครับ เครื่องมือที่เจ้านายนี่สุดยอดเลยครับ เจ้านายเก่งที่สุด
<laughs> ถึงหม้อแปลงของเมืองแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ทำตามแผนได้แล้ว
แผนที่ว่าให้บอทม่อนตัวใหม่เข้ามาที่หม้อแปลงให้ได้ แล้วก็ไปชาร์จเอาไฟฟ้ามาไว้ที่ตัวจนเต็มใช่ไหมครับกำลังทำกันอยู่เลยครับ
ช็อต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 ดีมาก แล้วทำตามแผนต่อไปเลยนะช็อตมัน ช็อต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  ช็อต
เย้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 เท่จังเลยช็อตมอน ท่าทางเราต้องห่างกันสักหน่อยนะช็อตมอน
ช็อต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 
ไปเราไปจัดการตามแผนของเจ้านายกันต่อ
ช็อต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 
เอ๊ะทำไมทีวีเป็นอะไรอ่ะฮะ ไฟดูดโอ้ยไฟช็อต ไฟช็อต ไฟช็อต
<laughs> เป็นไปตามแผนให้ไฟ เย้ ลืมตัวอีกแล้ว
สวัสดีครับด็อกเตอร์
สวัสดีสกาย นามิ คูก้า
โหสัญญาณไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้มีคนแจ้งมาทางหน่วย OIC ว่ามีไฟฟ้าช็อตอยู่ในหลายพื้นที่ทำให้ไฟฟ้าติดติดดับดับๆเด็กๆก็โดนไฟดูดกันเยอะแยะจนผิดสังเกต ยังไงฝากทุกคนไปตาม location ที่ส่งให้นะ โอเคไหม
โอเคครับ OK Ranger นี่ปึ๊บ สวัสดีนามิคูก้า น่าจะที่นี่แล้วนะ ไปกันเถอะ ได้เลย
ได้เลย
นี่หม้อแปลงเพิ่งระเบิดเลย แสดงว่าคนทำจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
สกายไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวนามิกับคูก้าจะจัดการไฟที่ไหม้นี่ก่อน ถังดับเพลิงโห ทำไมเป้นามิมีทุกอย่างเลยอะเป้คูก้าไม่มีอะไรเลยอะ
ฝากด้วยนะ
นี่แน่ ไฟไหม้แบบนี้อันตรายมากปล่อยไว้ไม่ได้ ใช่แล้วเดี๋ยวจะลามไปไหม้บ้านแล้วจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ใครมาทำอะไรอย่างนี้กันน่ะเดาไม่ยากหรอก
สุดยอดไปเลยช็อตม่อน เย้เย้เย้
เดาไม่ยากจริงๆว่าใครเป็นคนทำ หยุดนะ พวกแทรกเตอร์แมน
หยุดทำไมกันล่ะ คิดว่าเราจะกลัวเหรอ วันนี้เรามากับช็อตม่อน ไม่กลัวหรอก
ช็อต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  ช็อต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  ช็อต
เฮ้ย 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 อันตรายนะเล่นแบบเนี้ย เขาไม่ให้เล่นกับไฟแบบนี้กันนะ โอ้ย พูดไม่เชื่อเลยเนี่ย
ช็อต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 
คราวนี้ OK Ranger ทำอะไรไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าเย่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 
ช็อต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 
เฮ้ย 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 ยากจังเลยคราวนี้ คิดจะมาช็อตด้านหลังเหรอ ไม่มีทาง
ช็อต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 
เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไปทางไหนไม่ได้เลย
สุดยอด
ช็อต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  ช็อต
แย่แล้วสิ หลบไปทางไหนก็ไม่ได้ด้วยอะเฮ้ย
แท่งล่าไฟฟ้า
ฮะโอ้ย เกือบไปแล้ว ขอบคุณนามิมากเลยนะ
นี่แน่
โห มีเครื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ยักก็รู้
ช็อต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 
นี่แน่นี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 ่ตอนนี้ล่ะเสร็จคูก้า
คอยดูนะ เดี๋ยวพอแต่ตัวช็อตม่อน พวก OK Ranger ก็จะถูกไฟดูดเหมือนพวกเรา
คูก้ามาช่วยแล้วเอ๊ะนี่อะไรอะ
ช็อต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 
เอ๊ะ
ช็อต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 
เป็นอะไรไปอ่ะช็อตม่อน ถ้าทางไฟจะหมด งั้นก็แย่แล้วสิ หนีกันเถอะ
เลิกเล่นกันได้แล้ว โอเคพาวเวอร์ อย่า
ไอ
เฮ้ย
โอ๊ย อันตรายจังเลย
ช็อต
โธ่ช็อตม่อนก็ไม่เท่าไหร่นี่ <laughs> เฮ้ย
นั่นน่ะสิ ไม่เท่าไหร่เลยจริงๆอะ <laughs>
นามิ ช่วง โอเค ปลอดภัย ไฟฟ้ามีประโยชน์ต่อพวกเราทุกคน แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้เหมือนกัน พวกเราไม่ควรประมาทเวลาอยู่ใกล้เครื่องใช้ไฟฟ้ากันนะ อย่าเอามือหรืออะไรไปแหย่ปลั๊กไฟ มันจะช็อตเอา ถ้ามือเปียกก็อย่าเอามือไปโดนเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเปิดปิดสวิตช์ไฟ ควรเช็ดมือให้แห้งก่อน เด็กเล็กไม่ควรเสียบปลั๊กไฟเอง ควรบอกให้ผู้ใหญ่เป็นคนทำให้ และถ้าเห็นว่ามีไฟช็อตตรงไหน อย่าไปเข้าใกล้ ให้รีบแจ้งผู้ใหญ่ให้รู้โดยเร็ว เพราะไฟฟ้าลัดวงจรอาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้ ถ้าทำแบบนี้ได้ รับประกันว่า โอเคแน่นอนครับ
แอมความเสี่ยงจากไฟดูดนี่น่ากลัวมากๆเลยนะเด็กๆ อย่าไปใกล้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องมีประกันภัยไว้นะ <laughs> การประกันภัยนั้นต้องดูความคุ้มครองที่ตรงกับความเสี่ยงของเราด้วยนะ เรามีความเสี่ยงเรื่องอะไรเยอะ ก็ทำประกันภัยประเภทนั้นไป อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ให้สำรวจความเสี่ยงของตัวเองและเด็กๆด้วยนะ ต้องระวังอย่าใกล้สิ่งอันตรายด้วยล่ะ ตอนหน้าพบกับความเสี่ยงอะไรติดตามกันนะเด็กๆ